ไปที่จังหวัด สงขลาที่หาดใหญ่กลับไปตรงนั้นนะคะเริ่มมีแสงแดดตอนนี้ระดับน้ำลดลงหลายพื้นที่แล้วนะคะแต่ว่าที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวยังรองรับผู้ประสบภัยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องตลอดทั้งวันค่ะติดตามรายงานจากคุณขวัญชนกแก้วแสงผู้สื่อข่าว NBT ภาคใต้รายงานค่ะ
บรรยากาศวันนี้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเริ่มมีแดดส่องทั่วทั้งเมืองหลังฝนหยุดตกสถานการณ์น้ำท่วมเริ่มคลี่คลายถึงแม้ว่าบางจุดน้ำจะลดลงแต่การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในหาดใหญ่ยังคงต้องดำเนินอยู่ตลอดทั้งวัน ช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมข่าวลงพื้นที่ที่ชุมชนบ้านบางแฟบตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นชุมชนมุสลิมขนาดใหญ่มีผู้อยู่อาศัยกว่า สองพัน ครัวเรือนเดิมระดับน้ำสูงกว่า สี่ เมตรท่วมจนมิดบ้านชั้นล่างแต่ขณะนี้ลดลงเหลือเพียงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรในบางจุดแม้จะดีขึ้นมากแต่การสัญจรยังไม่ปลอดภัยโดยต้องใช้รถกระบะยกสูงหรือรถยกหกล้อเป็นหลักรถเก๋งและรถจักรยานยนต์ยังไม่ควรสัญจรเนื่องจากมีร่องน้ำลึกและกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวบางจุดจากการพูดคุยกับชาวบ้านชาวบ้านเล่าว่าน้ำเพิ่งลดลงอย่างเห็นได้ชัดในช่วงเช้าหลายครอบครัวทยอยกลับเข้าบ้านเพื่อตรวจสอบความเสียหายซึ่งส่วนใหญ่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์และรถยนต์ที่เครื่องยนต์จมน้ำจนใช้การไม่ได้บางรายกล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้าว่าเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความสูญเสียหนักหนาที่สุดในชีวิตแต่ยังคงดีใจที่ทุกคนปลอดภัยและสามารถเอาชีวิตรอดออกมาได้ทัน ด้านการช่วยเหลือยังคงมีอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าทั้งจากประชาชนจิตอาสาหน่วยงานภาครัฐเอกชนรวมถึงกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ที่ร่วมกันแบกข้าวสารน้ำดื่มและสิ่งของจำเป็นเพื่อแจกจ่ายให้ชาวบ้านตลอดทั้งวันบรรยากาศเต็มไปด้วยความร่วมแรงร่วมใจแม้ทุกคนจะเผชิญกับความเหน็ดเหนื่อยจากเหตุการณ์ครั้งนี้ และขณะเดียวกันบริเวณที่ดิฉันยืนอยู่นี้คือโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ซึ่งถูกจัดให้เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยมีประชาชนกว่า หกพัน ชีวิตทยอยเข้ามาอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันภายในศูนย์มีเจ้าหน้าที่ครูและบุคลากรของโรงเรียนคอยดูแลอย่างใกล้ชิดทั้งเรื่องอาหารน้ำดื่มการจัดพื้นที่นอนและความปลอดภัยทั่วไป ตลอดทั้งวันยังมีหน่วยงานภาครัฐเอกชนรวมถึงประชาชนจิตอาสานำสิ่งของจำเป็นเข้ามาสนับสนุนอย่างไม่ขาดสายช่วยแบ่งเบาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยที่ต้องหนีออกมาจากบ้านท่ามกลางสถานการณ์ฉุกเฉินทำให้ศูนย์แห่งนี้กลายเป็นจุดพักฟื้นสำคัญที่ช่วยรองรับผู้ที่ได้รับผลกระทบในช่วงเวลายากลำบากนี้แม้ว่าวันนี้ท้องฟ้าจะเริ่มสดใสแต่เส้นทางฟื้นฟูหลังน้ำท่วมยังต้องการเวลาและการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนเพื่อให้พี่น้องชาวหาดใหญ่สามารถกลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง ค่ะและทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ล่าสุดจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาอย่างไรก็ตามทีมข่าวจะติดตามความคืบหน้าการฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยและการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะ